สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการคุยเรื่อง cruise นะคะ
สวัสดีครั บ คุยเรื่องครูซครับ
เราจะคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรือสำราญไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราก็จะขุดมาคุยกันเลยค่ะกับบุญอฤทัยอิสริยาพันธ์
และผมตังธนบดีละพีพันธ์นะครับผมเราจะเล่าถึงความน่าสนใจเทคนิคต่างๆนะครับที่ใครไม่เคยรู้แต่เรารู้มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่เราแนะนำ5 route ที่จะเป็นโปรโมชั่น
ค่ะ
พิเศษของเรานะฮะวันนี้นะครับเราเลยไม่ได้มาคนเดียว เรามีผู้ที่จะมาชี้แจงและเจาะลึกถึงโปรโมชั่นต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ยังไงก็ขอเชิญคุณยิ้มด้วยนะครับ ตัวแทนจาก Travel Elements ครับผม
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ สวัสดีคุณยิ้มด้วยนะครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยตื่นเต้นมากเลยนึกว่าเป็นดารามาสัมภาษณ์วันนี้
ผม <laughs> โอ้ก็เป็นดารา
ก็เป็นดาราค่ะ
อ๋อเหรอคะโอเค
แล้วครับ
ใช่ เพราะเราอยู่กันสองคนเบื่อแล้ว
ถูกต้องครับเบื่อขี้หน้ากันเองนะครับตอนนี้
อ่าโอเคโอเค วันนี้จะมาสร้างสีสันให้นะคะ
โอเคได้เลยค่ะ
ครับผม
จากครั้งที่แล้วที่คุยกันไปเรื่องโปร 450 เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ยิ้มอธิบายอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อือหือ ได้ค่ะที่จริงแล้วในส่วนของตัว 450 บาทเนี่ยเป็นแคมเปญพิเศษที่ทาง
ค่ะ
Travel Element ได้จัดขึ้นนะคะโดยปกติแล้วในการท่องเรือสำราญเราจะเป็นวาง
ค่ะ
deposit ก็คือตามคืน night เนาะอย่าง
ค่ะ
อืม
เช่น4 night อยู่ที่100เหรียญต่อท่านอะไรอย่างนี้5
อืม
night ขึ้นไปจนถึง7 night อยู่ที่250เหรียญแล้วก็มากกว่านั้นคือ9
ค่ะ
450เหรียญต่อ
โอ้
ค่ะ
ท่าน
แปลว่าขั้นต่ำนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่3,000 บาท
ใช่หลักพันแล้วนะ
โอ้โห
อืม
คะเป็นหลักพันเลยแต่ทั้งนี้นั้นในส่วนของเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามองเห็นว่าหลายคนก็ไม่อยากเสียเงินถูกไหม
ครับ
ค่ะ
อืม
เงินมากนะไม่อยากออกจากกระเป๋าหรอกก็เลยบอก
อ่าใช่
ค่ะ
ในเมื่อเรามีแผนที่จะเดินทางอยู่แล้วอะ
ครับ
เราวางน้อยๆไว้ เหมือนกับเป็นการ
อืม
อืม
secure เป็นการล็อกราคาไว้ก่อน
ฮะ
450 บาทเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้มากเนาะ
อ่า
ก็มองว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ะ
อืม ก็คือ
เหมือน
แน่นอน
450 ต่อคน
450 บาทต่อท่านใช่จองได้เส้นทางที่เราร่วมรายการทั้งหมดเลย
โอ้
อืม
มีมากกว่า20
โหจองถ้าจองห้องหนึ่งไปสองคนนี่ยังไม่ข้ามพันเลยเนาะ
เส้นทางเลยทีเดียว ใช่คุ้มมากและถือว่าพิเศษมากๆเลยอันเนี้ย
ถูกมากถูกมาก ครับ
ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยเราจะบอกว่าตรงเนี้ยเราเป็นเหมือนกับที่เดียวเลยที่ให้ทำแบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ทีนี้มันจองได้ถึงเมื่อไหร่บ้างอะฮะ
ก็ที่จริงเราเปิดให้ตั้งแต่ว่าโปรที่จริงเราออกมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
อ๋อ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น
สิ้นปีเลย
ใช่
นะครับ
อืม
สิ้นปีนี้เท่านั้น
ผมก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันมีได้ข่าวว่ามีจำกัดด้วยจำนวน
ค่ะ
ใช่
จำกัด
ห้องมีจำนวนจำกัดค่ะ
ก็คือแล้วถ้าอยากรู้ว่ามีรูทไหนบ้างก็คือติดต่อมาที่ Travel Elements
ใช่ มาที่ Travel ใช่ถูกต้องค่ะมาที่ Travel Element ได้เลย
ค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้คราวที่แล้วที่เราแนะนำไปว่ามันจะมี5รูทนะฮะที่เป็นทูตแนะนำมันมีที่ไหนบ้างอะครับคุณยิ้ม
ค่ะ
ที่จริงจะบอกว่าขอแนะนำในส่วนของเส้นทางให้เป็นเอเชียก่อน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าแนวโน้มในส่วนของสถานการณ์น่าจะดีขึ้นกว่าโซนยุโรปเนาะอย่างที่
อืม
อ๋อครับ
ขายเราเห็นเนาะ
ฮะ
ก็ที่จริงยิ้มเป็นในส่วนของตัวญี่ปุ่นนี่แถบญี่ปุ่นเข้า
อืม
อืม
เกาหลีเป็นช่วงสงกรานต์วันที่5ถึง15เมษายนพอดีเลย
ฮะ
โอ
โอ
ก็เหมือน้กั้บเราสามารถ plan ได้อันนี้เป็น10 night
10 night เลย
ครับ
ใช่เป็นเรือ Quantum of the Seas ซึ่งเป็นเรืออัจฉริยะ
นะคะ ค่ะเรือนี้ดียังไงคะ
อ๋อ
โอ้ยเรือนี้เป็นเรือที่แบบ high technology มากของทาง
ค่ะ
Royal Caribbean
อ๋อ ครับ
ถ้าใครเคยไปหรือว่าถ้าเข้าไปดูใน YouTube หรือว่าในส่วนของ Google ก็ตามเนาะเรือลำนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
มาช่วยในการแบบเช็คอินอะไร
อืม
อืม
ต่างๆ แต่ณตอนนี้ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงไปในส่วนของโควิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แบบนั้นละ แต่บนเรือก็ยังมีความเป็นเทคโนโลยีอยู่
ค่ะ
มีห้อง โชว์เนาะที่เรียกว่า 270 ก็จะ
ค่ะ
อืม
เป็นเครื่องกลไกจักรกลโชว์แบบเป็นmove ในส่วนของทีวีอะไรต่างๆนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเครื่องชงอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ
อืม
Bionic Bar
อ๋อ
อันนี้
อ๋อ
ที่เป็นบาร์เทนเดอร์ใช่ไหม
เป็นไฮไลท์เลยใช่ไม่ใช่เป็นคน
อ๋อ
เคยเห็น
ชงแล้ว ก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
robot ให้เราอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ใช่ซึ่ง
เหมือนในหนังเลย
ใช่ก็สวยมากแล้วก็เมามากเหมือนกัน
ครับ เมามากด้วย
เครื่องเล่นก็
นะ
โอเค
เยอะ
ใช่เครื่องเล่นก็เยอะเรามี iFly มี
ค่ะ
FlowRider มีเป็นเหมือนกับรถบัมป์ด้วยอยู่บนนั้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
อืมไปได้ทุกเพศทุกวัย
ก็ครบถ้วนใช่ครอบครัวหนุ่มสาวคู่รักไปได้หมดค่ะกลุ่มเพื่อน
ไปได้หมดเลย
โอเควาไรตี้มาก
ต่างๆใช่ถูกต้อง
ครับผม
ค่ะ
ก็นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวไงเส้นทางก็มีความน่าสนใจเช่น
โอเค
ค่ะเป็นยังไงบ้างมีล่องไปที่ไหนบ้างคะ
เดียวกัน ได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำให้นะคะ ว่าเส้นทางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เส้นทางนี้จะเป็นวันที่5ถึง15 เมษายนอย่างที่บอกไปเป็น 10 night เรือ Quantum of the Seas นะคะ จะออกจากโตเกียวนะคะ แล้วก็เข้าเมืองซัปโปโรนะคะฮาโกดาเตะ
ค่ะ
อากิตะ คาซานาวะสกายมินาโนะแล้วก็มีแวะเข้าปูซานที่เกาหลีด้วย แล้วก็กลับมาที่คุมาโมโตะแล้วก็เราจะมี cruising day ก่อนที่จะเข้าที่โตเกียวค่ะ ซึ่งอันเนี้ยสายญี่ปุ่นไม่ควรพลาด
อืม
อืม
ได้ไป
เนาะเพราะว่า
เต็มอิ่มแน่นอน
ตั้ง8 เมืองเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าทุกๆเมืองน่ะเราได้ลงเที่ยว
ค่ะ
เนาะกินซูชิกันให้บานเลยแม่
อ๋อ
คุ้มมากๆนะคะ
<laughs>
แล้วราคาเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยราคานี่จะบอกเลยว่าไปเที่ยวเองเนี่ยหาไม่ได้นะ
ค่ะ
โอ้
อืม
ราคานี่จะบอกแอบบอกเลยตอนนี้อ่ะ
เริ่มต้นที่
ใช่
เริ่มต้นเลยเท่าไหร่
ยังไงดีคะ
เริ่มต้นเลยแหละอยู่ที่หลัก30,000
อ
โอ้คุ้ม
10
๋อ
มาก10 วัน
คืนใช่
10 วันญี่ปุ่นด้วย
10 คืนใช่ถูกต้อง30,000นี่จองแค่450 บาทด้วย
จองกันเลยค่ะจอง
deposit 450 บาทเนี่ยคือถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
อืม นี่ถูกกว่าเที่ยวในประเทศด้วยนะฮะ
ใช่ อย่างเราไปกันเป็นครอบครัวเนาะวางแผนทริปนอนโรงแรมดีๆที่ทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ตกคืนนึงก็2-3
อืม อ่าอ่า
หมื่นละ
อ่า
ไป
จริง
ใช่
อย่างเงี้ยก็คุ้มนะคะ เพราะว่าบนเรือเองเนี่ยก็ได้ทั้ง
ใช่
activity กิจกรรม
อืม
ได้ทั้งอาหารห้องพักครบหมดแล้ว
ค่ะ โอเค
อืม
ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนี้ไปในส่วนของเอเชียไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรามีในส่วนของเส้นทางแบบใกล้ๆสำหรับเหมือนกับ New Cruiser อะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกรูทหนึ่ง
ใช่ไปอีก route หนึ่งเลย
โอเค
ตรงนี้จะเป็นแต่ว่าจะไกลหน่อยเนาะก็
ลองฟังดู ครับ
อืม
อาจจะเป็นปี 2022 อย่าง
อ่
ค่ะ
นี้อ่ะใครที่แบบอ่ะยังไม่ได้แบบคิดวางแผนมองไกลๆไว้
า
อันนี้ก็แนะนำเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเรือในส่วนของทาง Royal Caribbean เนี่ยไม่ได้เข้า port นี้บ่อยๆ แล้วก็ออกใกล้ๆด้วยก็อย่างออกจากสิงคโปร์
อืม ค่ะ
เป็นเรือ Voyager of the Seas ซึ่งมีการrevitalize
อืม
ใหม่
อ๋อเป็นยังไง
อืม
เพิ่มในส่วนของ
บ้างฮะ
activity เข้าไปมีสไลเดอร์บนเรือค่ะคุณตัง
โอ้โห
อืม
มีสไลเดอร์ใช่
ชอบมาก
เราหมุนลงมาตีเกลียว 360 องศาได้เลยนะคะ
ติดเกลียวเลย โอเคครับ
<laughs> สั่งเขาสาย adventure ค่ะเขาชอบแน่นอน
โอเคครับ
ใช่ บนเรือมีเป็นลานสเก็ตให้ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
ตรงลานสเก็ตเนี่ย บางวันเนี่ยเปลี่ยนเป็น laser tag
อืม
อ๋อมีกิจกรรมมีกิจกรรมให้เล่น
ถูก แล้วพวกเนี้ยคือฟรีหมด
โอ้คุ้มมาก
อ๋อ
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็เส้นทางก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยจะเป็น
ครับ
แค่จริงๆแค่ขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นก็คุ้มแล้วเนอะ
เส้นทาง ก็คุ้มแล้วใช่แต่อันนี้เป็นสั้นๆนะเป็น
อืม
ค่ะ
2 คืน 3 วันนะคะ
2 คืน3 วันครับ
ค่ะ
ใช่ออกจากสิงคโปร์เข้าบินตันเกาะบินตันที่อินโดนีเซียแล้วก็จบ
ฮะ
อืม
ที่สิงคโปร์เป็นวันที่ 21 กุมภาถึง 23 กุมภาปี 2022 ค่ะ
โอ้โอเค
อ๋อโอเค
ใช่อันนี้น่าสนใจก็ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อในส่วนของราคากันมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับต้องรีบจองนะครับผม450บาทต่อท่านเท่านั้นเองนะครับผม
ค่ะ
ใช่
จองไว้ก่อน เดี๋ยวเงื่อนไขต่างๆก็
ถูกต้อง
ติดต่อมาได้
เรา ใช่ครับผม
ใช่ถูกต้องทีนี้เราจะพูดในสองเอเชียอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะไหนๆ
ค่ะ
ครับ
ก็ไหนๆบางคนบอกอุ้ยไม่เอาไม่อยากเที่ยวในเอเชียละ
อืม
อ่ะไปเที่ยวยุโรปกันบ้าง
ค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือรูทที่ 3ถูกไหม
ยุโรปก็ ใช่ route ที่ 3
รูทที่สาม
ครับที่เราจะแนะนำ
อาจจะบอกว่าที่จริงแล้วอันนี้เป็น route ที่ 4แล้วเพราะว่าที่
รูทที่ 4
อืม
จริงในส่วนของตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยมันมีสลับวาง
แล้ว
อ๋อ
อ๋อคือญี่ปุ่นเนี่ยมี2รูท
ถูกต้อง
มี2แบบให้เลือก
ใช่ญี่ปุ่นนะมีสองวันเดินทางก็คือ5ถึง15
โอเค
ค่ะ
แล้วก็หลังจาก15ไปถึง25ค่ะ
อ๋อก็เหมือน
โอเค
ใช่
สลับกลับ
ใช่ถูกต้องก็คือถ้าใครว่าไม่ว่างไม่อยากไปสงกรานต์
มา
อยากไปเที่ยวหลังสงกรานต์เราก็มีให้เลือกเหมือนกัน
ครับ
อืมแต่ก็คือรูทคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่เป็น route ใช่เป็น ที่ร่วมรายการทำ
โอ
ค่ะ
ด้วยกันเหมือนกัน
เค
โอเคค่ะ
นะคะ แล้วก็อ่ะเรากลับมาในส่วนของทางยุโรปยุโรปก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยเมื่อก่อนเนี่ยในส่วนของทาง Royal Caribbean เนี่ยเส้นทางยุโรปเนี่ยจะเริ่มต้นคือ7 night เลย
อืม
เป็นเส้นยาวรวมเดินทางนั่นนี่แล้วอย่างน้อยๆเรามีต้องไป40
อืม
วันอะ
อืม
ต้องลายาว
ยาวเลยใช่ก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบปีละครั้งที่เราต้องไปกันเพราะว่าลางานได้ไม่เยอะอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ย เราเปลี่ยนใหม่ละ ทำให้มันสั้นลงเหลือเพียงแค่5
อ่า
night รวมบิน
โอ้
อืม
นั่นนี่แล้วเราไปแค่7 วัน
โหแล้วมันจะเหนื่อยไหมคุณยิ้ม
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไปบนเรือเนี่ยเราไม่ต้องขนย้ายของค่ะ
อ่
อ๋
ถูกไหมเ
า
อ
ราลงเที่ยวนะลงได้ตัวเปล่าเลย
อ่าสบาย
ค่ะ
ถูกไหมใช่ก็จะเป็นในส่วนของเรือ
ครับ
Adventure of the Seas นะคะเรือลำนี้จะอยู่ใน Voyager Class
ค่ะ
อือฮึ
ก็ อาจจะไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าเป็นเรือไซส์ขนาดเล็กไม่ได้เป็นไซส์ขนาดใหญ่ก็จะ
อ๋อ
อืม
ทำให้เราเหมือนกับมีพื้นที่ในส่วนของการเล่นกิจกรรมเนี่ยเยอะพอสมควร
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
คนก็ไม่หนาแน่นมาก
ถูกต้องใช่ถูกต้องก็จะเป็นวันที่9ถึง14
โอเค
สิงหา 2021 นะคะ
ค่ะ
ครับ
เส้นทางก็จะเป็นฝรั่งเศสอิตาลี ออก
อืม
อืม
จากบาร์เซโลนานะคะเข้านีสเข้าฟลอเรนซ์โรมแล้วก็โคสตาริกาแล้วก็จบที่บาร์เซโลนาค่ะ
อืมมี
อ่ากลับมาที่
ซึ่งอันเนี้ย
แต่เมืองที่ประเทศที่แบบว่า
สเปน
ใช่
ฮิตฮิตทั้งนั้นเลย
จะบอกเลยว่าสายช้อปปิ้งไม่ควรพลาด
ค่ะ
บาร์เซโลนา
อืม
tax ถูกมากค่ะ
อ๋อ
ทำ tax refund ได้เยอะที่สุดในทวีปยุโรป
คุณผู้ชายก็เตรียมเงินเผื่อไปเยอะๆ
ถูก
เผื่อ
นิดนึง
ต้อง <laughs> ใช่ราคากระจุ่มกระจิ๋มมากราคาน่ารักมากเพราะว่าพอเป็นห้างในปุ๊บเนี่ยราคามันไม่ได้สูง
ไปให้คุณผู้หญิง ค่ะ
อืม
อืม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ40,000 บาท
โอ
40,000 บา
ใช่
้
ทโอ้โห
ถู
ได้ไปทัวร์ยุโรป
ใช่ยุโรปนี่ถือว่าแบบไปแล้วก็ไปล่องเรือเนาะ
ครับ
เออทุกอย่างครบหมดแล้วค่ะข้าวสามมื้อที่อยู่ที่พักกิจกรรมทุกอย่างแล้วก็ลงเที่ยวด้วย
อืม ค่ะ
อ่า
ถือว่าคุ้มมากๆเลย
โอ้เยี่ยมเลย
สายช้อปปิ้งต้องไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ถูกต้องค่ะบาร์เซโลนาแนะนำเลยนะคะแล้วก็เดินทางง่ายด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค
โอเค
ใช่
ค่ะ
จบไปอีก route หนึ่งนะครับ
ถูกต้อง route สุดท้ายอันนี
รถสุดท้าย้
ก็คือแบบพิเศษมาก
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนในส่วนของทางเหมือนกับเส้นทางที่เป็น Eastern Mediterranean หรือจะเป็นในส่วนของตัว North ยุโรป
ค่ะ
ครับ
มันจะไม่ค่อยมีเส้นสั้นเช่นเดียวกันก็คือจะเริ่มก็คือ10คืน11คืนยาวไปเลยบางทีหายไปเป็นครึ่งเดือนนะคะถ้าลูกค้าไปเที่ยวอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยแต่เนี้ยเราก็ตัดลงมาเหลือแค่7คืน
ค่ะ
อ๋อ
อืม
7คืนแล้วก็เป็นเรือ Jewel of the Seas นะคะเป็นเส้นสแกนดิเนเวียนรัสเซีย
ค่ะ
ครับ
นะ
อ๋อ
ก็เริ่มต้นออกจากโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะคะเข้าสต็อกโฮล์มเข้าเอสโตเนีย
อืม ครับ
เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็มี Cruising Day 2 วันแล้วก็มาจบที่โคเปนเฮเกนตรงเนี้ย
อืม
อืม
ถ้าเป็นสาย History อ่ะเป็นแบบ
อืม
Historical Theory ต่างๆจะ
ต้องไปดู
อ่า
ใช่เส้นนี้เลยใช่ถูกต้องอย่างตัวใช่อย่างเอสโตเนียหรือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็มีประวัติความเป็นมาเยอะเนาะถ้าใคร
ตามรอยอะไรต่างๆมา ควรต้องลองไป อ่า
อืม
ชอบเหมือนประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะเส้นเนี้ยแนะนำเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ ก็ประมาณนี้ค่ะในสองเส้นทางแนะนำ5เส้นทางที่เอามาฝากกันในวันนี้
ครับโอ้โห
ค่ะ
route นี่สุดยอดมากเลยคุณยิ้มเป็นวาไรตี้มากๆลูกค้านี่สามารถเลือกได้เลยนะครับผมแต่ต้องรีบสักนิดนึงนะครับย้ำเลยนะครับว่า450บาทถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ สิ้นปีนี้เท่านั้นค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าอยากสนใจ route อื่นก็ยังสามารถโทรมาสอบถามได้เพราะยังมี route อีกประมาณ20กว่า route เนอะที่พี่ยิ้มบอกไป
ติดต่อได้ทางไหนบ้างเอ่ย
ก็ในส่วนของทาง Travelment นะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจของเราคือ Royal Caribbean Thailand นะคะ
ค่ะ
ครับผม
หรือว่า ส่งอีเมลเข้ามาที่ cruises@travelment.co.th หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 026348080 ค่ะ
ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่วางแผนจะท่องเที่ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าอยากไป
ค่ะ
route แนวไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการของเราด้วยนะครับผม
ค่ะยังไงวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะกับรายการคุยเรื่องครูซสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ